มีคุณผู้ชมทักเข้ามาเยอะเหลือเกินครับว่าผมเนี่ยลุงรุทเนี่ย ไปเที่ยวปิล็อกแล้วพักที่ไหน ผมไปสามที่ครับ ไปดูกันว่าโอเคไหมครับ แต่ก่อนจะไปดูสถานที่พักเนี่ยครับ เราไปดูคลิปการเดินทางกันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ทำการ์ดไว้ด้านบน คุณผู้ชมสามารถกดได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งครับ เป็นสถานที่น่าแวะก่อนที่คุณจะไปเที่ยวปิล็อกนะครับ ผมว่าสถานที่ระหว่างทางเนี่ยมีแต่สวยๆครับ และยังไงก็ตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับที่พักทั้งหมดในปิล็อกเนี่ยครับ ก็จะเป็นโรงแรมกึ่งโฮมสเตย์นะครับ ก็ประมาณว่าไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ แต่ด้วยความที่สถานที่เนี่ยสวยงามบรรยากาศดี จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวครับ และแน่นอนครับ โซนติดน้ำเนี่ยครับ ก็เป็นที่ต้องการมาก ถ้าคุณอยากจะพักจริงๆ คุณต้องจองแต่เนิ่นๆเลยครับ แต่ถึงยังไงที่พักโซนอื่น ผมว่าก็สวยไม่แพ้กันนะครับ โอ้ คุณผู้ชม สมชื่อเลยตอนนี้ ผมอยู่ที่บ้านกลางหมอก คืนนี้เราจะนอนที่บ้านกลางหมอกด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้เรามีรีวิวให้คุณ สามแห่งนะจ๊ะ บ้านเลขที่เก้า บ้านกลางหมอก แล้วก็ Love ปิล็อกนะจ๊ะ มาดูบ้านกลางหมอกกันก่อนดีกว่า อ่า นี่คือวิวหน้าห้องนะจ๊ะ สำหรับ บ้านกลางหมอก ก็กลางหมอกจริงๆอะนะ มา ไปดูในห้องกันจ้ะ เอฟ อ่า ในห้องก็โอเคครับ สะอาดสะอ้าน มีทีวี แอล ซี ดี ให้ โต๊ะนั่งรับประทานนู่นนี่ ผมว่านะ ถ้า อยากจะนั่งข้าง ข้างนอกอ่ะ เขาก็ให้นะ ยกไปเลย <laughs> อ้าว ห้องน้ำ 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 โอเค ห้องน้ำก็เป็นนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแน่นอนครับ โอ้โห อากาศขนาดนี้ ก็ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย หนักนะ ถ้าใช้ไม่เป็นครับ ก็ถามผู้ดูแลครับ ใช้ไม่ยากครับ มันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบสไตล์แบบ เตาแก๊สอะ แต่ไม่อันตรายนะ ผม อันนี้ผมเคยใช้ที่พวกที่หนาวๆมากๆ เช่นบ้านรักไทยอะไรอย่างประมาณนี้ อ่ะ นะจ๊ะ ก็โอเคสำหรับห้องน้ำ อ่า มาเตียงนอน เตียงนอนครับ แน่นอน เตียงนอนก็ต้องนอนให้ เออ โอเค เตียงนอนจะออกสไตล์แข็งหน่อย แต่ก็ก็ได้นอนได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ว่าเดี๋ยวเราไปลองนอนหลายๆที่เลยนะ เผื่อเผื่อว่าคุณผู้ชมจองที่นู่นที่นี่ที่คุณผู้ชมอยากได้ไม่ได้ ผมว่าที่นี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะ โอ้คุณผู้ชม ถ้าใครชอบหมอกอยากเจอหมอก ฤดู green season หรือฤดู ฤดูเนี้ย ฤดูฝนเนี่ย รับรองคุณได้เจอหมอกสมใจแน่ ดูสิ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวช่วงถ้าหมอกซาเดี๋ยวดูว่าวิวรอบๆเป็นยังไงกันนะเช้านี้อากาศดีครับคุณผู้ชม เมื่อเช้านี้ตอนสักหกโมงผมตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอหมอกแบบหนามากๆสำหรับอาหารเช้าเนี่ยครับ บอกได้เลยแทบทุกที่มีอาหารเช้าให้หมดที่เราไปสามที่มีอาหารเช้าทั้งหมดครับ แต่ที่พิเศษครับสำหรับบ้านกลางหมอกเนี่ยข้าวต้มอร่อยมากแล้วก็มีไข่ลวกให้ด้วย แถมเจ้าของที่นี่ใจดีมากๆครับโฮมสเตย์ต่อไปบ้านเลขที่เก้าโฮมสเตย์ครับ บรรยากาศรอบๆดูซะก่อน ข้างหลังนี่หมอกกำลังเมื่อกี้กำลังค่อยๆลงมาเลยแบบ เฮ้ย แล้วสแมนแตนอะเอ้ย มาดูห้องพักกันก่อนดีกว่าสำหรับครั้งนี้เราจองห้อง หนึ่งพันห้าร้อย กับ กับ หนึ่งพัน นะจ๊ะ ไปดูห้อง หนึ่งพันห้าร้อย กันก่อนนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นห้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันครับที่นี่ไม่มีแอร์นะครับ เนี่ยพอเอาจริงผมแค่เดินเนี่ยผมก็เย็นเท้าแล้ว ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผนังอะไรอย่างนี้ก็เป็นประเภทแบบปูนเปลือย แล้วก็มีทีวีให้จะปลั๊กเปิกมีหมด พัดลมเผื่อคุณจะร้อน หรือว่าใครบางคนเนี่ยชอบแบบอากาศให้ถ่ายเทนะ เดี๋ยวทีมอะไรเนี่ยบางคนชอบเตียงแข็งบางคนชอบเตียงนุ่มขอลองกัน เออ ประมาณนึง ประมาณนึง ก็เตียงก็ประมาณนึง ไม่ถึงกับแข็งแบบจนปวดหลังนะครับ หมอนก็มีให้ ห้องน้ำ อ่า เนี่ยครับ ก็แยกส่วน ส่วนที่เป็นโถชักโครกกับส่วนที่เป็นที่อาบน้ำนะครับ นี่เครื่องทำน้ำอุ่น โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้เวลาเกือบเกือบหกโมง ดูบรรยากาศซะก่อน เมืองในหมอก นี่มันแวมไพร์ Twilight ชัดๆเลยคุณผู้ชม เรามาดูห้องละ หนึ่งพัน กันดีกว่า ที่ บ้านเลขที่เก้านะจ๊ะ สำหรับห้องละ หนึ่งพัน ของบ้านเลขที่เก้าครับ ผมว่าโอเคนะ สำหรับการออกแบบตกแต่งก็ถือว่าสวยกว่าที่อื่นแหละครับ ต้องยอมรับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆน่ะ ก็มีเหมือนกัน เหมือนทุกที่ที่ไปอะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกต้นๆของที่ปิล็อกได้เลยครับ อ่า มีรอบๆบ้านเลขที่เก้าครับ ตอนแรกที่ดูจากภาพครับ นึกว่าไกล กว่ากันมาก จริงๆอยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลยครับ บ้านที่พักในปิล็อกเนี่ยนะจ๊ะ ก็ถ้าเป็นโซนน้ำมันก็ แล้วแต่คนชอบ ใครก็อยากไปอยู่โซนน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ผมว่าโอเคนะ สำหรับบ้านเลขที่เก้า ส่วนบ้านกลางหมอกก็ ถือว่าก็วิววิวได้อยู่นะจ๊ะ ห้องอาจจะสวยกว่าน้อยกว่า สำหรับด่านฟ้าเนี่ยครับ ถ้าเกิดสถานที่ไม่พอเขาก็จะมีเต็นท์เตรียมไว้ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็วิวดูสิ ผมชอบวิวที่นี่จังเลย แล้วก็มาถึงโซนยอดนิยมครับ โซนริมน้ำ สำหรับใครที่จะพักที่เนี่ยครับ คุณต้องไปจอดรถฝั่งตรงกันข้ามนะจ๊ะ แล้วก็เดินเข้ามาที่พักอีกทีหนึ่ง สำหรับที่พักโซนริมน้ำที่เราจองไว้นั่นก็คือ Love ปิล็อกครับ มาดูห้องกันดีกว่านะจ๊ะ สำหรับที่นี่ Love ปิล็อกนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สำหรับห้องที่เราได้ครับ จะเป็นห้องแบบเตียงคู่หรือเรียกว่าเตียงแฝดอะ เตียงผมจะเวลาจองเตียงอะผมจะบอกว่าขอเตียงใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ไม่มี เขามีเตียงแบบนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้ไป ดูรายละเอียดห้องแล้วกัน นี่เป็นที่นอนนะจ๊ะ ก็ถือว่าโอเค ไฟเฟยปลั๊กไฟมี นี่ปลั๊กไฟมี สองจุด โอ้ย ปลั๊กไฟมีเหลือเฟือครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟ ครับ อ่า แน่นอน แอร์ไม่มีนะจ๊ะ ก็จะมีพัดลม มีทีวี จอแบน อันนี้ก็ไซส์เล็กหน่อย แต่ก็ ถือว่าโอเค โต๊ะเครื่องแป้ง เขาก็มีจะมีรองเท้าแตะด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะ อากาศที่เนี่ยเย็นมากครับ ก็แบบ ทำไมใส่รองเท้าเข้าห้องน้ำก็จะแบบ หืม มันสะดุ้งนะ มันสะดุ้งนะ เย็นเย็น มาดูห้องน้ำกันต่อครับ ห้องน้ำที่นี่ก็สไตล์แบบ อ่ะบอกตรงๆก็ อพาร์ตเมนต์เซอร์วิส อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์มาตรฐานคือเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ถ้าไม่มีนี่สงสัยแขกไม่อาบน้ำกันแน่ๆ และแน่นอนครับ สำหรับไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือวิวที่นี่ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นจวบจนค่ำคืนเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่สวยเลยล่ะ แถมจากจุดนี้ครับ คุณสามารถมองคนที่แบบเขาไปห้อยป้ายกันในเวลาค่ำคืนพร้อมกับตะเกียงพม่าเก๋ๆนะจ๊ะ มาถึงตรงนี้ครับผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะมีไอเดียที่จะเลือกที่พักของท่านแล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวครั้งหน้าเราเที่ยวแน่นอนในปิล็อกเนี่ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า